สำหรับใครที่ตามลาว HD Extra สามัคคีสตาร์วันนี้นะครับผมก็มีมาฝากนะสายแล้วก็ต้องรีบหน่อยนะครับ มาดู Extra ก่อนเนาะ Extra ก่อนเพื่อนเลยโอเคใครดูคลิปยังไม่จบก็ จะไปรุ่น Extra ก่อนได้นะครับ Extra วันนี้เขาจะเด่นที่ 12 นะครับตัวเจาะนะ ตัวเจาะขอขยายนิดนึงนะ ประมาณนี้ นะครับ12 17 18นะครับ27 28 37 38นะครับเด็ด3ตัว217นะครับ17 18 28 27ครับ ส่วน HD นะครับ HD รอบบ่าย HD รอบบ่ายวันนี้เด่นที่8กับ3นะครับ ตัวเจาะมีอะไรบ้างนะครับ81 83 86 89นะครับ30 36 39นะครับ HD 3ตัวนะครับ วางไปที่389นะครับเด่นที่83 89นะครับ39นะ นี่ ส่วน สามัคคีนะครับ สามัคคีวันนี้เด่นที่ 8 กับ 0 นะครับ 80 81 82 83 01 02 นะครับ 03 3 ตัวนะครับ 183 ครับ 83 81 03 ส่วนสตาร์นะครับ วันนี้ลาวสตาร์จะเด่นที่ 89 เมื่อวานลาวสตาร์ก็มาแค่เด่นนะครับ เจาะ 922 ไปออก HD ก่อน HD แย่งนะครับ ตัวเจาะนะครับ 84 85 86 94 95 96 แล้วก็ 47 46 ครับ 3 ตัวนะ 8 9 4 ชุดเด่น 94 84 85 95 ครับ โอเคนะสำหรับใครที่ตามแนวทางอ่ะก็จะได้รีบอัดคลิปลงนะ เดี๋ยวไม่ทันกัน โชคดีครับ